สวัสดีจ้า คนสวยมาแล้วจ้า คนสวยขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า ช่องใหม่ยูทูบเบอร์คนสวยจ้า ช่องใหม่ ช่องใหม่จ้า คนสวยจากเยอรมนีจ้า มาฮอดเบิ่งดู พอแต่มาฮอดน้องๆ นุ่งๆ เพิ่นก็เก็บดอกไม้มาให้จ้า คนสวยมักๆ จ้า คนสวยมักหลายจ้า ดอกอันนี้ กินกับตำบักหุ่ง ลงมือเองทำเองเลย มื้อนี้เข้าครัว <laughs> มื้อนี้เข้าครัว มื้อนี้เข้าครัวลวกดอกแคจ้า ยูทูบเบอร์มาเร็ว ทูมากับเขาเร็วๆ มาเข้ากล้องเร็ว
อะไรเนี่ย
นี่เข้ากล้องยูทูบเบอร์ เดี๋ยวนี้ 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 สาวๆ ที่ฮันนี่หลอด สาวๆ ที่ฮันนี่หลอด มาช่วยกันเก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้ลวกดอกแค ลวกดอกแค ดอกแคกินกับแจ่วกุ้งกับตำส้ม
เสียดายมันยังสดอยู่เลย
ที่ไหน ดอกอันนี้เหรอ ใครเก็บมา มาลวกเลย เอามาลวกใส่กัน ของแซ่บเลยนี่ ยา เขาเรียกใคร เรียกรันเหรอ
ไม่ได้อะเมื่อวานอะ
โอ้ย
เก็บมาสดๆ
โอ้ย นี่รันเพิ่งเอามาเนี่ย
เหรอ
รันเพิ่งเอามา
เออ ที่เดียวกัน
อ๋อ ที่ทุ่งกุลาเหรอ ที่กุลา คลองกุลา เขาเรียกคลองกุลาเนาะ หนูชอบ คุณยายนุชยิ่งชอบนี่
มันออกขมๆ นะ
ลวกยะ ลวกแล้วเอาไปกินกับส้มตำเรา กินกับลาบก็อร่อย กินกับลาบก็แซ่บ สวยจะมาลวกดอกแค ลวกอยู่โรงแรมจ้ะ บ่เคยเปิดเตาแก๊สเด้อมื้อนี้ ฟังข่าวเด้อ <laughs> โรงแรมไฟสิระเบิด <laughs> แต่ฟังข่าวเด้อ แต่ฟังข่าว มื้อนี้คนสวยไปกินก๋วยเตี๋ยว คนสวยเห็นรถก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมา คนสวยบอกว่าจั่งซี้ล่ะ ไปเจอกันที่ต้นมะขามใหญ่เด้อ ซั่นดอกว่า กกบักขามใหญ่เด้อ ซั่นดอกว่า คนสวยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ฝากเนื้อฝากตัวเด้อจ้า คนอีสานบ้านเฮา อีสานขอนแก่นนี่แหละจ้า สาวสีชมพูจ้า สาวสีชมพูซิตี้ จั่งใดคะ อย่าถืออย่าซากันเด้อจ้า ผู้ลูกผู้เหลนจั่งซี้ล่ะ คนบ้านเดียวกันพวกเฮา ฮักกันชอบ เฮาฮักกันชอบ